สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch สำหรับคลิปนี้ นุชก็ยังอยู่ในช่วง ฤดูใบไม้ร่วงที่ประเทศสวีเดนอยู่นะคะณขณะที่นุชถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมง อุณหภูมิที่สวีเดนก็ อยู่ที่9 องศานะคะ วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆไปดู ใบไม้ ที่เปลี่ยนสี ในช่วง ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็คล้ายๆกับ ต้นที่อยู่ หน้าอพาร์ตเมนต์ของนุชนั่นแหละค่ะ อย่างข้างหน้าที่ เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ ต้นไม้ชนิดนี้เขาใบเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่า ต้นที่นุชจะพาไปดูนี้ ใบของเขาจะเป็นสีแดง แต่ว่า ใบจะ ลักษณะ ไม่คล้ายกับ ที่นุชพาไปดู ต้นที่อยู่หน้าอพาร์ตเมนต์ของนุชนะคะ เป็นต้นไม้คนละชนิดกัน แต่ว่าพอถึงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย ใบของเขา จะ เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มๆ เหมือนกัน ไม่รู้ว่า ทางนี้จะเดินผ่านได้หรือเปล่านะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้เขาทำถนนอยู่ค่ะ เดี๋ยวนุชจะ ลองพาเดินไปดูก่อน แวะดูต้นนี้นิดนึงนะ โอ้นี่ สีเหลือง สวยสวยสูงด้วยนะคะนี่ คือช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี่ ฝนจะตกค่อนข้างบ่อยนะคะ นี่นุชก็รอตั้งแต่เช้าเลยค่ะ รอให้ฝนซาเม็ด กว่าจะได้ออกมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนี่ก็ ตกประมาณเข้าไป บ่าย 3 โมงแล้วค่ะ เอ๊ะ ตรงนี้เดินได้เปล่า เนื่องจากว่าเขาทำถนนนะคะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าไม่ได้ต้อง เดินย้อนกลับไปอีกเส้นทางหนึ่ง อ๋อ นี่นะคะจะเป็นเส้นทางที่ นุชเดินไปขึ้นรถไฟ ที่นุชจะ ถ่ายคลิปให้ดูบ่อยๆ แต่ตอนนี้เขา ทำพื้นถนนใหม่ค่ะ ก็เลย กั้นแผงเหล็กนี้เอาไว้ไม่ให้เดิน เพราะฉะนั้น นุชจะต้องพาเดินมาเส้นทางนี้แทนนะคะ แวะดูต้นนี้ก่อนไหมคะ ตรงนี้ก็ ใบก็จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะคะ สูงไปถึงบนนู้นเลย แล้วก็จะมี ใบด้านล่างร่วงๆลงมา ดูใกล้ๆนะ สวยดี ตรงนี้จะเป็น โรงจอดรถ ของที่บ้านนุชเองนะคะ ค่าเช่าต่อเดือนถ้านุชจำไม่ผิดนี่ก็รู้สึกว่าจะ ประมาณ 2,000 โครนค่ะ ก็คือเอารถ ของที่บ้านมาจอดไว้ในนี้นะคะ คือตรงนี้จะมี 3 ห้อง อีก 2 ห้องข้างๆก็จะเป็นของคนอื่นเขาเช่าเอาไว้ อธิบายพอสังเขป แต่ว่าที่จะพาไปดู จะต้อง เดินไป ไกลอีกสักนิดหนึ่งนะคะ นุชไม่ต้องตัดคลิปนะ จะได้ดู วิวทิวทัศน์ไปพร้อมๆกันด้วย วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ ก็เลยจะ ไม่ค่อยเห็น ผู้คนออกมาข้างนอกกันสักเท่าไหร่ นุชว่าอากาศก็คงจะ เย็นด้วยแหละ แต่ที่จริง อุณหภูมิ 9 องศานี่ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ สำหรับช่วง ฤดูใบไม้ร่วงนี่ก็ คงจะมี คลิปที่เป็น ใบไม้ต้นไม้ ซะมากกว่านะคะ เนื่องจากว่า ถ้าเป็นฤดูนี้ ดอกไม้จะไม่ค่อยมีค่ะ คงต้องรอให้ถึง ช่วงซัมเมอร์มาถึงอีกครั้งหนึ่ง ถึงจะได้ดูดอกไม้สวยๆกันนะคะ ระหว่างนี้ก็ นุชพาเพื่อนๆมาดู ใบไม้สวยๆก่อน ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึง อพาร์ตเมนต์ที่นุชบอกแล้ว ถ้าเกิดใครคิดถึงดอกไม้ สวยๆ ก็ คงต้องขอให้ย้อนกลับไปดู คลิป ที่ผ่านมาไป พลางๆก่อนนะคะ เผื่อว่าใครไม่ชอบดู ใบไม้สีๆพวกนี้ เกือบจะถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นุชกำลัง เดินผ่าน ที่เป็น โรงเรียน ของเด็กเล็กอยู่ นี่นะคะ ใกล้จะถึงแล้ว เห็นไหมคะ โอ้โห นี่ฝนตกทำให้ ใบร่วงลงไปเยอะเลยค่ะ บริเวณ หน้าอพาร์ตเมนต์ที่นี่เขาจะมีทั้งหมด3ต้นนะคะ ที่เป็นสีแดงๆนี่ ถ้าสังเกตจากใบ แล้ว คิดว่าน่าจะเป็นต้นเมเปิลนะคะเนี่ย แต่ว่ายังต้นเล็กอยู่ เดี๋ยวนุชจะลองไป search ดูก่อน จะได้ไม่ ผิดพลาดนะคะ เดี๋ยวนุชให้ดูทีละต้นเลย ถ้าถามว่านุชจะให้ดูอะไร ก็คืออยากให้ดู ใบสีสวยๆของเขานี่แหละค่ะ นี่จะมีต้นอื่นขึ้น แซมๆเล็กน้อยนะคะ เดินย้ายไปดู ต้นที่2ข้างหน้ากันนะคะ ก็คือต้นไม้ชนิดเดียวกันนี่เอง เวลาอยู่ในกล้องนี่สีจะสวยมากๆเลยนะคะ และเขาก็มี ต้นอะไรสักอย่างหนึ่ง อยู่ข้างล่างนี้นะคะ เหมือนพลูด่างเล็กๆ โอเคค่ะ เดินต่อไปดู ต้นสุดท้ายกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ต้นสุดท้ายสำหรับ คลิปนี้ สีสวยมากๆเลย โอ้โห สวยสวย โอเคนะคะเพื่อนๆ ก็ คงจะประมาณนี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยว ถ้ามีอะไร สวยๆน่าสนใจ นุชจะพามาดูอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เฮโด
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 빗물에 내 맘도 씻겨 너와의 기억들 모두 이미 지나간 일인걸. 좋았던 기억이 이젠 남아있지가 않아. 언제까지나 it's alright 후회는 없다고 다짐했던 나 정말 바보 같았단 걸 알아. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 It's alright 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 It's alright. 뚜뚜 뚜뚜 뚜 뚜 뚜. It's gonna be alright.
It's alright. 조각나버린 하늘 무너져버린 내 가슴이 멍들어. Oh baby 다신 이런 사랑하지 않을래. 내 맘도 무뎌져 가겠지.